สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแห่ให้กำลังใจจ๊ะหามพ่อเข้าโรงพยาบาลอยู่ห้องผู้ป่วยวิกฤตแฟนๆแห่ให้กำลังใจนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีมหาดไทยหลังโพสต์ภาพคุณพ่อถูกหามส่งโรงพยาบาลโดยเธอได้เผยข้อความว่าพ่อต้องสู้หมอกำลังจะเอ็กซเรย์น่าจะเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดอาการพ่อตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แขนขาอ่อนแรงแต่รู้สึกตัวขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะรอไปเอ็กซเรย์เวลา สิบห้านาฬิกาขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะนอกจากนี้จ๊ะยังบอกอีกว่าใจก็สู้และบอกตัวเองเสมอว่าพ่อไม่เป็นไรแต่ความเป็นจริงคือพ่อนอนอยู่ห้องผู้ป่วยวิกฤตขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ